แบบอันเก่าแค่เปิดเสียงสิบห้าอะไรก็อยู่ได้แป๊บเดียวแบตหมด
มันก็เป็นธรรมดา
คดีอะไรต่อมีอะไรมากมายไกลกองทีเดียว รวมถึงการวิ่งประสานวิ่งเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ คนที่เข้าไปช่วยผู้กระทำ
ของน่ะมันเลยบ้านมั้ง
อืมอยู่ไกลเลย มองไม่ฟังเลย
มาที่ชิ
<laughs>